คนวัยเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการทรงตัวทำอะไรแล้วจะได้ไม่ล้ม วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทดสอบการทรงตัวนะคะ วิธีทดสอบง่ายๆ ก็คือเช็คว่าเรายืนขาข้างเดียวได้หรือเปล่า โดยที่ให้ยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งให้ไหล่สะโพกแล้วก็เข่าเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกัน แล้วลองเช็คดูว่าเรายืนอย่างเงี้ยได้ถึงข้างละ 30-40 วินาทีไหมนะคะ ถ้าไม่ได้ไม่ถึงเนี่ยก็แปลว่าเราอาจจะการทรงตัวไม่ดีพอ ถ้าดีก็คือควรเกิน 40 ถ้า 1 นาทีนี่คือดีมากท่านี้ควรจะต้องมีกำแพงข้างๆนะคะ เราจะได้ไม่ล้มสำหรับคนเลเวลที่ 1 ที่ยืน 30 วินาทีข้างเดียวยังไม่ได้เลย ให้หา box มานะคะ แล้วเราก็ยืนบนบล็อกเพื่อจะฝึกให้กล้ามเนื้อก้นของเราที่ใช้ในการทรงตัวเนี่ยแข็งแรง โดยการที่เอาเท้าเหยียบบน box นะคะ ค่อยๆ แตะเบาๆ ยกปลายเท้าขึ้น นับ1ถึง30 สลับกัน 2 ข้างให้ได้ข้างละ 10 เซตทำไปประมาณอาทิตย์หนึ่งการทรงตัวควรจะดีขึ้น ถ้าอันนี้ผ่านแล้วเลเวลที่ 2 เราก็เริ่มทำเหมือนเดิม แต่ทีนี้ยกขาขึ้นนับให้ได้1ถึง30 ฝึกไปเรื่อยๆ ให้ได้ 2 ข้างข้างละ 10 เซต คือมันจะสร้างกล้ามเนื้อก้นของเราเพื่อใช้ในการยืนนะคะ ถ้าพวกนี้เราผ่านหมดแล้วเราก็ลองยืนโดยการ test ว่าโอเค เรายืนแบบเนี้ยได้ 30-40 วินาทีแล้ว เราก็ไปท่าที่ 3 คือจะเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อก้นที่ใช้ในการทรงตัวและการยืน จะมีดัมเบลมาช่วยในการออกกำลัง ซึ่งอันนี้ผมใช้ 1 กิโลท่าก็คือยืนขาเดียว อย่าลืมว่าให้อะไรระหว่างไหล่สะโพกแล้วก็เข่าแล้วก็ยกขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ1อย่างเงี้ยนับเป็น 1ทำแบบเนี้ยไปข้างละ 10 เซตนะคะสองข้าง แล้วลองดูว่าการทรงตัวของเราจะดีขึ้นหรือเปล่า ที่ทราบเพราะว่าไปทานไวน์สมมติเมาแค่ไหนก็ไม่เคยล้ม Happy Retirement ไปด้วยกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย